ไม่มีอะไรเลย เราเข้าใจน้อง เราเข้าใจทุกคนเลย เราเข้าใจแฟนคลับที่รักน้อง แล้วก็เข้ามาด่าเรา แล้วเราก็ขอบคุณกำลังใจของแฟนคลับเราที่เข้ามาให้กำลังใจเรา ก็คือไม่มีอะไรชีวิตปกติมาก แล้วก็พี่บอยว่าเราทำหน้าที่ แล้วก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พูดไม่ได้ว่าน้อง ให้ไปฟังทั้งหมด เราพูดประโยคว่าเราเชื่อว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้น และพูดพูดเพื่อเตือนสติ และเรายังยืนยันว่าสิ่งที่เราพูด เราพูดด้วยความมองภาพใหญ่ แล้วก็มองว่าระวังอ่ะถ้าถ้าไปย้อนฟังดูจะมีคำนี้เตือน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอ๋อเราเตือนแล้วเขาไม่ชอบ เขาไม่พอใจ เราก็จะไม่ยุ่งอ่ะเอางี้ดีกว่า เราก็ถือว่าเราไม่ได้ให้เตือนอย่างเดียว อะไรดีเราชม อะไรที่เก่งเราบอก เราเชียร์เราให้กำลังใจ เราเราทุกอย่างเนาะแต่ว่าอะไรที่เราเห็นเป็นมุมที่มันไม่ดีเราก็พูดแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็น feedback ที่ไม่ดี เราก็เราก็ไม่ว่ากัน เราเข้าใจธรรมชาติของของคนคนรักคนชอบ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่บอกเนาะว่าน้องพูดถึงเรา แต่น้องก็ไลน์มาส่วนตัวเราเรียบร้อยแล้ว เราก็คุยกับน้องแล้ว เราก็ขอบคุณน้องเขาที่น้องเขามาอุดหนุน เราก็บอกว่าสิ่งที่เราทำเราก็ทำตามสิ่งที่เราคิดในแง่ของวิธีการเล่าเรื่องของเรา แล้วเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ว่าน้อง เราแค่พูดประโยคว่า อย่าทำให้คนคิดว่า เอาความศรัทธา เอาเขาเรียกอะไรอะเอาดราม่าชีวิตเนี่ย เอาความรู้สึกของคนมามาหากินนะ แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าจะหลายคนดูคลิปจบไม่จบไม่รู้แต่หาว่าพี่บอยว่าน้อง พี่บอยคงไม่ขอโทษ แต่พี่บอยยืนยันว่าพูดจากประสบการณ์ ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มองภาพนี้มองอุตสาหกรรมนี้มาตลอดแล้วพี่บอยใช้คำว่าเตือนแล้วกันเนาะแต่ถ้าเตือนแรงไปก็ไม่เป็นไรวันหลังเราก็ไม่ยุ่ง เพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตพี่บอยเนี่ยก็คิดว่าเราควรจะจะมีสติเวลาเราจะพูดถึงคนอื่น ก็เอาใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็พยายามมองทุกๆเรื่องให้เป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับคนดู ก็ไม่ได้ทำไปเพราะเกลียดหรือไม่ชอบ และพี่บอยก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พี่บอยพูด ขอให้ไม่เป็นเรื่องจริง เพราะถ้ามันเป็นเรื่องจริง มันก็มันก็คงจะเสียใจกับคนหลาย ๆ คนที่เขามีศรัทธากับน้อง แค่นี้เลย พี่บอยไม่ได้เกลียดใครเป็นการส่วนตัว ไม่ได้รักใครเป็นการส่วนตัว แล้วก็ไม่ได้เชียร์ใครเป็นการส่วนตัว เป็นนักข่าวที่ทำอย่างนี้มาตลอดเนาะแต่ว่าดราม่ามันก็เยอะ ขอบคุณสำหรับ engagement นะคะ ช่วงนี้ engagement เยอะ แต่ต้องบอกว่าทำงานอย่างอื่นก่อนหน้านี้เยอะกว่านี้เยอะ แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าที่บ้านมีที่จอดรถทัวร์เยอะมากนะไม่ได้ท้าทายแต่ว่าอยู่มานานเนาะแล้วก็พอจะมีชื่อเสียงในวงการเล็กๆน้อยๆมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีหลายๆคนมาวิจารณ์พี่บอยหาหิวแสง พี่บอยไม่หิวแสงเพราะว่าพี่บอยมีแสงมาตั้งนานแล้วและพี่บอยก็ไม่รู้ว่าจะหิวแสงไปทำไมเนาะเพราะทุกวันนี้ก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำไม่ต้องตะเกียกตะกายเยอะเออแล้วก็โชคดีโชคดีที่ แม่พี่บอยก็เป็นคนดี เลี้ยงดูพี่บอยอย่างดีเพราะฉะนั้นพี่บอยจะไม่อะไรเยอะพี่บอยคิดว่าพี่บอยมีความสุขดีมากแล้ว
อ่ะแม่เจนนี่เขาบอกว่า
แม่เจนนี่เออ
ให้พี่บอยไปฟังเขาชี้แจงหน่อยว่าเขามีปัญหากันจริงๆนะ
ก็ไม่ได้เชื่อว่าไม่มีปัญหาแต่พี่บอยก็พูดแบบเตือนไงว่าไปไหมไม่คุยกันในบ้าน <laughs> ทุกเรื่องมาคุยผ่านโซเชียลหมด เธอ อาภาพรอยากจะไปขายของยังต้องขอคิวผ่าน Facebook เลยโทรไปไม่รับนะ แต่เจ้าหนี้โทรไปรับ อ่าอย่างเงี้ยเราก็เอ้าเหรอ นึกออกไหมคะคือบางครั้งเราก็พูดแบบแบบกลางๆอ่ะแบบ รู้จักน้องเนาะแล้วหลายคนมาพูดว่าพี่บอย น้องไปอุดหนุน น้องไปนู่นไปนี่รู้จักกันเข้าใจ แต่พี่บอยเป็นสื่อเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่า อุดหนุนร้านพี่บอยและพี่บอยไม่มีสิทธิ์พูดอันนี้คงไม่ใช่ไม่ใช่ตัวพี่บอยเนาะแล้ว พี่บอยก็ย้ำเนาะว่า พูดไปด้วยสติแล้วให้ไปดูคลิปทั้งหมดจะรู้ว่าพี่บอยไม่ได้ว่าพี่บอยไม่ได้อะไรเลยพี่บอยแค่แค่ ยก mention ว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็จะเป็นแบบนี้นี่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  ตั้งแต่ต้นคลิปไปดูเลยว่าพี่บอยพูดอะไร ก่อนด่าพี่บอยดูให้จบประมาณยี่สิบนาทีแต่ถ้าดูไม่จบมันทนไม่ไหวจะด่าไม่ว่ากันเพราะ คุณมาได้ที่ด่าฉันก็ไม่ว่าส่วนฉันมีหน้าที่ไม่อ่านฉันก็ไม่อ่านหรือใครที่มาดีฉันก็ดีด้วย
อย่างอย่างเบื้องลึกปัญหาของทั้งเจนนี่และของแม่อะไรเนี่ยพี่บอยที่รับรู้มาในประมาณไหนอะไรไงครับ
พี่บอยไม่รู้พี่บอยก็รู้เหมือนทุกคนเลยพี่บอยไม่รู้พี่บอยรู้แค่ว่า เวลาน้องเจอกับเราน่ารักแค่นั้นเลยพี่บอยรู้แค่นี้แล้วก็ ตอนเขาไลฟ์ขายของเขาเก่งรู้แค่นี้ตอนที่เขาทำธุรกิจดังๆคนมาดูเขาเก่งซึ่ง เวลาคลิปที่เราพูดพูดบวกๆอ่ะ ไม่เป็นประเด็นเนาะ คือเราก็พูดพูดทุกมุมอ่ะมุมบวกมุมลบบางคลิปมีทั้งบวกมีทั้งลบใครที่จะด่าไปดูก่อนอ๋อจริงใจเล่านะคะเพจพี่บอยดูใน YouTube ก็ได้แล้วตอนนี้เธอเออเรื่องนี้มันเรื่องแปลกในเมาส์
เอามา
คนใน YouTube เรียกว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คอมเมนต์เป็นพันๆเนี่ย
ไป
เป็นพูดในสิ่งคือเข้าใจในสิ่งที่พี่บอยพูดว่าพี่บอยพูดอะไรแต่มันก็จะมีกรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งใช่ไหมพูดได้ไงโซเชียลแต่ละโซเชียลเนี่ย การตีความการรับรู้พฤติกรรมของคนไม่เหมือนกันอ่ะพี่บอยไม่พูดแล้วกันว่าโซเชียลไหนเป็นยังไงแต่โซเชียลที่ พี่บอยเข้าไปอ่านแล้ว รับรู้ได้ว่า โซเชียลเหล่านั้น เข้าใจในสิ่งที่บอยพูดแล้วก็ รู้ว่าสิ่งที่เราพูดเราเตือนนะเราไม่ได้เกลียดชังเนาะก็นั่นแหละพี่บอยก็ต้องบอกตัวเองนี่แหละว่าเออเวลาแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นโยนดอกไม้หรือโยนก้อนหินเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องตั้งสติแล้วเราก็ต้องต้องพิจารณาตัวเองเนาะเราต้องไม่เป็นน้ำเต็มแก้วค่ะเวลาใครมาเตือนเราเราก็ต้องดูตัวเองเนาะว่าเออ เราผิดไหม เราทำถูกหรือเปล่าเราทำดีหรือยังเรานู่นเรานี่เรานั่นเพราะเราต้องไม่เป็นน้ำเต็มแก้วค่ะเมื่อไหร่ที่เราเป็นน้ำเต็มแก้วเมื่อไหร่ที่เราล้นหรือเมื่อไหร่ที่เราเพเยอพยองตัวเองมากๆอะค่ะวันหนึ่งอะค่ะมันน่ากลัวคนที่ใครเตือนไม่ได้พูดไม่ได้มันน่ากลัวที่สุดนี่บอกตัวเองนะบอกตลอดเวลาเลยว่า เออเราต้องเป็นคนที่มีสติมากๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรา ฉันแน่ฉันเก่งฉัน the best ฉันที่สุด มันเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุดของทุกคน และพี่บอยย้ำเนาะอยู่วงการบันเทิงมายี่สิบห้าปี เห็นดาราตั้งแต่วันสูงสุดกับวันดับสุดเห็นมาตลอดว่าถ้าจากชีวิต ดารามันมาแล้วมันก็ไปค่ะแต่บอยยังอยู่ตรงนี้และอยู่ที่เดิมคือทำหน้าที่ข่าวตรงนี้มายี่สิบห้าปี
พี่บอยอยากอยากเรื่องที่เกิดขึ้นมันมองว่าเป็นแบบปัญหาครอบครัวแต่ทำไมต้องมามา อะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบรู้หรือว่ามองว่าเออมันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งขายของไหมอะไรพี่บอย
พี่บอยไม่รู้อะว่ามันเป็นเรื่องการตลาดหรือไม่การตลาดแต่พี่บอยรู้ว่า สังคมอุดมดราม่ามันคือ the best ของประเทศไทยอะ คืออะไรที่มันแบบ สนุกเนาะนึกออกปะ ชีวิตคนอื่นมันสนุกอะ น่าสงสารจังเลยร้องไห้
ใช่
สุด อย่างเงี้ยพี่บอยไม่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 รู้ว่ามันทำมาเพื่อจะขายของหรือไม่ขายของแต่พี่บอยรู้แค่ว่า พฤติกรรมของคนไทยชอบความดราม่าอ่าอย่างวันเนี้ย พวกเธอเนี่ย ว่ามีแฟนเพจของพวกเธอใช่ไหม ก็ขอขอสัมภาษณ์ฉันทั้งที่ฉันมาช้อปปิ้งฉันก็ไม่รู้เธออยู่ที่นี่ฉันเอากล้องมาซ่อมแล้วเธอก็ลากฉันมานั่งแล้วเอาไมค์มาล้อมฉันโอเคพูดได้อยากอยากให้พูดก็พูดได้แต่ว่าพูดแบบนี้ว่าพี่บอยไม่รู้หรอกว่าดราม่าหรือไม่ดราม่าในแง่ของการตลาดหรือไม่การตลาดแต่รู้ว่าคนไทยชอบดราม่า
ไม่อ่านได้เห็นแล้วใช่ไหม
ไม่ติดเลยคือพี่บอยเป็นคนที่อยู่อยู่กับสติมากๆไม่ติดเลยมันไม่แปลกถ้าคนถ้าเจ้าตัวเขารู้สึกไม่สบายใจเขาจะกระแทกเรากลับมาเราก็ต้องรับให้ได้เพราะสิ่งที่เราพูดมันก็เหมือนเรากระแทกไปที่เขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่บอยไม่ไม่อะไรเลยพี่บอยแบบเฉยมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ส่วนตัวได้ไลน์คุยกันแล้วก็ยังบอกกับน้องว่าพี่บอยก็ยังรักน้องเหมือนเดิมเอ็นดูเหมือนเดิมส่งหัวใจไปหนึ่งดวงเวลาน้องเขาพิมพ์อะไรมาก็ส่งหัวใจกันไปหนึ่งดวง
โอกาสที่จะมีไปไลฟ์ด้วยกันพี่บอยอะไรนี้มีไหม
อุ้ยฉันขายของไม่เก่ง
อ๋อพี่บอยไม่เก่งเหรอ
ฉันพูดไม่พี่บอยพูดไม่เก่งพี่บอยไลฟ์ขายของไม่เก่งพี่บอยเป็นแบบแม่อ้ำพัชราภาไง ขายของไลฟ์ไม่เก่งยืนเฉยๆ
ยืนเฉยๆล้านหนึ่งคนดูแสนหนึ่ง
ดูอาจจะสามสามร้อยพี่บอยอ่ะพี่บอยไม่ได้มีแฟนคลับอะไรเยอะตัวเองเราต้องอยู่กับจุดที่เราอยู่เนาะเราจะไม่แบบตะเกียกตะกายอะไรเยอะแยะพี่บอยว่าอย่างนั้นนะสำหรับพี่บอยพี่บอย ทำในสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขทำในสิ่งที่ ทำแล้วแล้วมันทำได้ก็จบไงอย่างที่โชคพี่บอยจะโชคดีกว่าหลายๆคนเนาะครอบครัวพี่บอยแบบ โอเค แม่พี่บอยก็เป็นคนทำมาหากินแล้วก็ส่งเสียพี่บอยแล้วทุกวันนี้แม่ก็ยังยังยังน่ารักยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมอ่ะคือดูแลพี่บอยโตไปขนาดนี้แม่ก็ยังดูแลพี่บอยเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพี่บอยถือว่าครอบครัวพี่บอยโชคดีเพื่อเกิดมาโชคดีในครอบครัวที่อบอุ่นไม่ได้มีปัญหา
พี่บอยอยากจะฝากอะไรถึงคนที่แบบโซเชียลชาวโซเชียลอะไรอย่างนี้ไหมครับแบบว่าเออดราดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ามาแบบ
พี่บอยเข้าใจทุกคนพี่บอยเข้าใจทุกคนจะดราม่าไม่ดราม่า
เยอะไหม เออ
ให้อยู่กับ ความรอบคอบ อย่าเอาอารมณ์นำ และสติเท่านั้นมันจะทำให้เรารู้ว่าเอออะไรมันเป็นอะไร พี่บอยไม่บอกว่ามันเลวมันดีมันผิดมันถูกนะแต่พี่บอยยืนยันว่าทุกคนมีมุมที่ตัวเองยืนทำหน้าที่ของตัวเองต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ไปเนาะอันนี้ก็คือคิดว่า คลิปเนี้ย สิ่งที่บอยทำเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งทำ ทำมาเป็นร้อยคลิปเล่าเรื่องแบบนี้มามากมายไม่ใช่ดาราคนแรกที่พี่บอยพูด เตือนสอนแต่อย่างที่พี่บอยบอกอะค่ะว่าพอมันมีดราม่าพี่บอยก็จะไม่พูดแล้วเพราะว่าก็เกรงใจน้องเกรงใจทุกคนไม่อยากให้ดราม่ากันเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าพี่บอยเนี่ยไปเกาะน้องดังซึ่งพี่บอยเองเนี่ยบอกตรงๆเนาะ มีชื่อเสียงมายี่สิบห้าปีแล้ว ไม่ได้เพิ่งมี
ท้ายไม่ได้จะฝากบอกบอก
รักเหมือนเดิม เอ่ยชื่อได้เลยน้องเจนนี่พี่บอยไม่ได้มีอะไรกับหนูนะรักเหมือนเดิมและถ้าฟังทั้งคลิปจะรู้ว่า อีแก่คนหนึ่งกำลังห่วงใยหนูอยู่ พี่บอยไม่ได้มีอะไรเลยและพี่บอยชื่นชมหนูมาหลายคลิปคลิปนี้แค่เตือนสติว่าอย่าให้คนเขารู้สึกแบบนี้นะลูกมันจะทำให้ หนูดูไม่ดีโอเคคำพูดวิธีการเล่าก็เล่าไปเนาะแต่โดยรวมอะ message ที่เป็น big idea หรือว่า โฟกัสของประเด็นก็คือ ระวังนะลูก ระวังคนเขาจะคิดว่าหนูเอา ความรู้สึกมาทำมาหากินความรู้สึกของคนอื่นมาทำมาหากินแค่นั้นเลยถ้าพี่บอยพูดแรงโอเคเดี๋ยวตั้งหลักให้ แต่ถ้า สิ่งที่พี่บอยพูดมันช่วยหนูได้มันดึงสติหนูได้ ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่จะได้ช่วยน้องแต่ถ้าน้องบอกว่าโอ๊ยไม่โอเคหนูปล่อยผ่านเลยลูกเท่ากับว่าลมปากของพี่บอยเป็นขยะหนูปล่อยผ่านเลยลูก อ่าแต่พี่บอยก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พูดพูดจาก heart แห่งความ รักหนู พูดจากความเป็นห่วงหนูและพูดจากสิ่งที่เป็นคนที่อยู่ตรงนี้มานานรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแก่แบบนี้แล้ว คงไม่ได้พูดอะไรแบบไม่คิด
โอเคขอบคุณพี่บอยครับ
เบาๆเนาะไม่แรงเนาะ
ไม่แรงพี่บอยดีมาก ทำหน้าตกใจหลายรอบ พี่อันตกใจหลายรอบพี่อัน